ซีแกมเก่งจังเลยทำอะไรนี่
เคยเป็นแม่ครัวงานศพ
โอ้ พอดีเคยไปไม่ควรงานศพพอนะแต่ละมุกมันเล่นขึ้นแม่แต่ละ
วันนี้หนูก็ได้รับบทล้างมือนะคะ ล้างเครื่องที่เราจะได้ทำอาหารกินนะคะแม่แม่ทุกคน
รีวทำอะไรลูก อบลูกชิ้นเตี๋ย
อบลูกชิ้นครับ
อบลูกชิ้น
แล้วจะทากินก่อนหมูไปเลย
ปาดมาก่อนกินก่อนเดี๋ยว
อุ้ยปลาทูแม่กองพ่อ
แต่ละมือแต่ละเด
ปลาทูเหรอลูกไปโชว์ เอฟ ซี ซีเร็ว
หนุ่มดงไม้รักไม่นายเลยน้อง
แล้วก็ร้องเพลงด้วย
คุยมีแซลมอนด้วยเหรอ
อะไร
น้องนั่งขายปลาทู แก้มตัวลูก
ขอโทษที่หันไปเห็นแล้ว
สาวเมืองแม่กลอ
จะไม่มีการพูดด้วยแบบ
ง อันนี้คือปลาทูแม่กลองนะของ
อ่า
เขาบอกดีน้ำบ่ได้ก็คือต่อไปกับบ่น้ำ
สับจากแม่กลอง
ปลาทูนึง
ปลาทูแม่กลองหนูบอกเลยว่าเค็มอร่อยมาก เค็มอร่อยมาก
ก็ใช่ไงของแท้
เพราะว่าเขาเป็นปลาทูของแท้
หน้างอคอหัก
ได้แน่นอนเลยได้ฟ้าแน่นอนโชว์จากไซซีแก อันนี้ทำอะไรอ่ะ เด็ดขวนเหรอ เด็ดขวน
จะเด็ดไม่เป็นนะคะ เพราะบางก้านมันก็ไม่แข็งมันมันลื่น
น้องจะเด็ดขวนให้ดูวันนี้ รอชมนะครับหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะครับมาลืมบึ้มบ้ามกันเอาซุป
นั่นหลังมันพูดหลังคนเดียว
ซีแกระวังเสียมือนะลูกประสัน
นั่นนั่น แต่ตอนมีชีวิตรอดวันนี้
เมนูไส้กรอก ทอดกรอบๆต้องเข้าแล้วค่ะเขาบอกมันมีเครื่องทอดไม่ใช่หรอ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเครื่องทอดอันนี้เครื่องทอดไหม
มีหมดเลยค่ะ
มันเป็นเครื่องอบค่ะ
อ๋ออบกรอบไหม
มันไม่ค่อยกรอบไม่กรอบเพราะว่ามันไม่มีน้ำมัน
เอาข้างในน้ำมันไม่ใช่หรอ
ก็มันอะไร
โอ้ ศิลปินโตเกียวเบซีสู
เจ้าเจ้าแท่งที่ลูกใดโลกเดี๋ยวนี้เจ้าแท่งลูกขาวโลกเตี๋ย
ทำไมไม่กินไม่
เจ้าแท่งไหนลูกขาวโลกเตี๋ย
ให้เป็นบลูก
มันแข็งไหมเพราะมันลื่น
ไอ้เบิ้ง เด็ด
ผู้ชินจากไม่เห็นของเจ้าให้มันแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ยเขาบ่มีหรอก
หักเอาเล็บจิกกึกเลยจิกจิกก่อนแล้วก็
มาเร็วๆมาเห็ดซอยกันจังแล้วไว้
เขามีแต่ไปตีวอลเลย์ เอาเดินน่ะนี่เจ้าก็เห็นติ
บอลเล่น้ำค่ะ
จึ๊บ
เจ้าก็เห็นเดินติเดินวอลเลย์
โอ้ยแตกแล้ว
ข้างนอก
เข้าตา
โอ้ยนั่นล่ะมาแบบใดมาบ่เห็น